สวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำเหรียญเหรียญนี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญพระที่นั่งไอศวรรย์ทิพยอาสน์และพระที่นั่งวโรภาษพิมานนะครับ ซึ่งก็ได้เคยให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมไว้แล้วนะครับ ใน อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ ยังไม่ได้ลงตลับเกรดเลย แต่ว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ลงตลับเกรดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลงตลับมาได้สักปีกว่าแล้วครับ พระที่นั่งไอศวรรย์ทิพยอาสน์นะครับ เป็นพระที่นั่งที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับ เพื่อฉลองการที่พระราชเทวีนะครับ ประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระนารายณ์ราชกุมาร โดยพระราชทานนามว่าพระที่นั่งไอศวรรย์ทิพยอาสน์ ซึ่งหมายความว่าพระองค์ได้มีพระราชสมภพที่นี่นะครับ แล้วก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินครับ พระที่นั่งองค์นี้ใช้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาจนกระทั่งเสียกรุงให้แก่พม่าครั้งที่สองนะครับ เมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ นะครับ พระที่นั่งองค์นี้จึงถูกปล่อยให้รกร้างไปครับ เวลาล่วงมาอีกหลายสิบปีนะครับ ถึงสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ เสด็จพระราชดำเนินผ่านพระราชวังบางปะอิน เมื่อครั้งเสด็จประพาสพระนครศรีอยุธยานะครับ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระที่นั่งขึ้นมาใหม่โดยใช้เครื่องไม้สร้างพระที่นั่งใหม่นะครับ เป็นไม้ใหม่สร้างพระที่นั่งขึ้นมาใหม่นะครับ ณ บริเวณที่ตั้งเดิมของพระที่นั่งในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนั่นแหละครับ แล้วก็ยังใช้ชื่อเดิมว่าพระที่นั่งไอศวรรย์ทิพยอาสน์นะครับ พูดง่ายๆก็คือรื้อสร้างใหม่ใช้ไม้ใหม่บนที่เดิม แล้วก็ได้ชื่อเดิมนะครับ ส่วนพระที่นั่งวโรภาษพิมานนะครับ เป็นพระที่นั่งทรงตึกชั้นเดียวนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเก้า ครับ เมื่อแรกสร้างเนี่ยเป็นอาคารตึกสองชั้นนะครับ ต่อมาก็ดัดแปลงหรือให้เป็นชั้นเดียวครับ ใช้เป็นที่ประทับแล้วก็มีท้องพระโรงเพื่อเสด็จออกว่าราชการได้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับได้เกรด AU ห้าสิบแปด มา ส่วนตัวก็อยากจะแซวนะครับ คนให้เกรดเหรียญนี้นะครับว่าแหม ให้สัก เอ็ม เอส หกสิบ มาสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับ จะกดเกรดเหรียญไทยไปถึงไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่าเหรียญที่ระลึกไทยจำนวนมากนะครับ ได้เกรดต่ำกว่าความเป็นจริงครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถือเป็นความชอบส่วนตัวเลยนะครับ ก็ตอนนั้นเห็นพ่อค้าก็เอามาขายนะครับ แล้วก็ชอบนะครับ ก็เลยซื้อจำได้ว่าซื้อมาหลายหมื่นทีเดียวครับ น่าจะ เจ็ดแปดหมื่นบาทราวๆเนี่ยนะครับตอนนั้นคิดว่าราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ว่าก็ยอมจ่ายนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ระลึกไทยโบราณนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เหรียญตัวเปล่าเนี่ยหนักมากนะครับ เนื้อเงินน่าจะหนัก หก บาทเลยทีเดียวครับ หนักกว่าแต้เม้งทงป้อที่มีน้ำหนัก สี่ บาทครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็ไว้ครั้งหน้าค่อยมาพบกันใหม่กับคลิปเหรียญดีๆที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ